สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ วันนี้ผมอยากจะพาทุกท่านเดินทางขึ้นสู่ภาคเหนือ ยังดินแดนสองแคว จังหวัดพิษณุโลก เมืองที่มีประวัติศาสตร์คู่กับพระพุทธศาสนามาอย่างยาวนาน แต่ในป่าลึกที่ห่างไกลจากวัดวาอารามอันรุ่งเรือง กลับมีเรื่องราวความเชื่ออีกแขนงหนึ่ง ที่ดำมืดและน่าพิศวง เป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันในหมู่พรานป่าและนักธุดงค์ เกี่ยวกับผู้ถือศีลที่ไม่ได้นำไปสู่การหลุดพ้น แต่กลับนำไปสู่การเป็นผู้คุมวิญญาณแห่งพงไพร เรื่องราวนี้ผมได้รับฟังมาจากคุณอาทิตย์ นักโบราณคดีอิสระ ผู้ซึ่งใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิต ในการสำรวจซากวัดร้าง และโบราณสถานในเขตป่าภาคเหนือ ประสบการณ์ครั้งหนึ่งของเขา ขณะที่กำลังสำรวจในเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ได้พาเขาเข้าไปสัมผัสกับตำนานบทนี้อย่างไม่คาดฝัน คุณอาทิตย์เล่าว่าทีมสำรวจของเขาในตอนนั้นมีกันอยู่สี่คนกำลังเดินทางเท้าลึกเข้าไปในป่า เพื่อตามหาซากเจดีย์โบราณที่ปรากฏอยู่บนแผนที่เก่าของฝรั่งเศส ระหว่างทาง พวกเขาได้พบกับพรานป่าชาวบ้านคนหนึ่งที่กำลังออกมาหาของป่า เมื่อพรานป่าคนนั้นได้รู้ถึงจุดหมายปลายทางของทีม สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป เขาได้ยกมือไหว้ท่วมหัว แล้วกล่าวเตือนด้วยน้ำเสียงที่จริงจังว่า อย่าเข้าไปเลยครับอาจารย์ ที่ตรงนั้นมันแรง กลางวันยังพอว่า แต่ถ้าตะวันตกดินเมื่อไหร่ มันจะไม่ใช่ที่ของคน แต่เป็นที่ของท่าน คุณอาทิตย์ด้วยความเป็นนักวิทยาศาสตร์ จึงได้ซักถามต่อว่า ท่านที่ว่าคือใคร พรานป่าคนนั้นไม่ได้ตอบตรงๆ แต่กลับเล่าเรื่องราวที่เขาได้ฟังมาจากปู่ของเขาอีกทอดหนึ่ง เขาเล่าว่าในป่าลึกแถบนั้นจะมีเขตอาคมอยู่เขตหนึ่ง ที่คนหาของป่าจะไม่กล้าย่างกรายเข้าไปในตอนกลางคืน เพราะเป็นที่รู้กันดีว่ามันคืออาณาเขตของพระอุ้มหมากับชีอุ้มแมว เมื่อได้ยินชื่อนี้ คุณอาทิตย์ก็ถึงกับขนลุก เพราะมันคือชื่อของตำนานที่เขาเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่เคยคิดว่ามันจะมีสถานที่จริงอ้างอิงอยู่ด้วย พรานป่าคนนั้นได้กำชับเป็นครั้งสุดท้าย ว่าถ้าหากจำเป็นต้องเข้าไปจริงๆ ห้ามนำเนื้อสัตว์ทุกชนิดติดตัวเข้าไป ห้ามพูดจาหยอกล้อ หรือแสดงกิริยาที่ไม่สำรวม และที่สำคัญที่สุด หากได้ยินเสียงสุนัขหรือแมวร้องในตอนกลางคืน ห้ามขานรับหรือเดินตามเสียงนั้นไปเป็นอันขาด คำเตือนที่ดูแปลกประหลาดและเต็มไปด้วยปริศนา ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของนักโบราณคดีอย่างคุณอาทิตย์ ก่อนที่เราจะตามทีมของคุณอาทิตย์เข้าไปในป่าลึก ผมอยากจะขอเล่าถึงปฐมบทของตำนานบทนี้เสียก่อน ว่าพระอุ้มหมา ชีอุ้มแมวนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร ทำไมผู้ที่ควรจะอยู่ในศีลในธรรม ถึงได้กลายมาเป็นสิ่งลี้ลับที่น่าเกรงขาม ตามตำนานที่เล่าขานกันมาในแถบภาคเหนือตอนล่าง เรื่องราวต้องย้อนกลับไปหลายร้อยปีก่อน ณ สำนักสงฆ์เล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางป่าลึก มีพระภิกษุชรารูปหนึ่ง และแม่ชีชราอีกหนึ่งท่าน อาศัยอยู่เพื่อปฏิบัติธรรมอย่างสันโดษ พระภิกษุรูปนั้นท่านมีสุนัขพันทางอยู่ตัวหนึ่งที่ท่านรักและเอ็นดูมันมาก ท่านตั้งชื่อให้มันว่าบุญรอด ทุกเช้าเวลาที่ท่านออกไปบิณฑบาต เจ้าบุญรอดก็จะเดินตามไปด้วยเสมอ เวลาที่ท่านสวดมนต์มันก็จะมานอนหมอบอยู่ข้างๆ ความผูกพันระหว่างพระกับสุนัขมันลึกซึ้งเกินกว่าแค่สัตว์เลี้ยงกับเจ้าของ ในขณะเดียวกัน แม่ชีชรา ท่านก็มีแมวสีสวาดอยู่ตัวหนึ่งที่ท่านเก็บมาเลี้ยง ท่านตั้งชื่อให้มันว่า นิน ท่านรักและทนุถนอมมันเหมือนเป็นลูกของตัวเอง จะกิน จะนอน หรือจะไปไหน ท่านก็จะอุ้มเจ้าแมวนินตัวนี้ไปด้วยเสมอ ความรักและความผูกพันที่ทั้งสองท่านมีต่อสัตว์เลี้ยงของตัวเองนั้น มันได้เติบโตขึ้นจนกลายเป็นความยึดติด เป็นบ่วงที่ค่อยๆดึงให้การปฏิบัติธรรมของท่านผิดเพี้ยนไป ท่านเริ่มให้ความสำคัญกับสัตว์เลี้ยงมากกว่ากิจของสงฆ์ เริ่มมีการสะสมอาหารที่ญาติโยมนำมาถวายเพื่อเก็บไว้ให้สุนัขและแมวของตัวเอง เริ่มละเลยการสวดมนต์เพื่อที่จะเอาเวลาไปเล่นกับมัน จิตของท่านที่ควรจะมุ่งไปสู่การหลุดพ้น กลับถูกพันธนาการไว้ด้วยความรักที่มีต่อสัตว์เดรัจฉาน
แล้ววันหนึ่ง สัจธรรมของชีวิตก็ได้มาถึง เจ้าบุญรอด สุนัขของพระภิกษุได้ล้มป่วยลง มันแก่ชราและมีเนื้องอกขนาดใหญ่ที่ท้อง มันนอนซม ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด พระภิกษุแทนที่จะปล่อยวางและยอมรับในกฎแห่งกรรม ท่านกลับทุกข์ทรมานยิ่งกว่าสุนัขตัวนั้นเสียอีก ท่านพยายามใช้สมุนไพรทุกชนิดที่หาได้ในป่ามารักษามัน ท่านสวดมนต์อ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ท่านเจ็บป่วยแทนมัน ขอให้ท่านตายแทนมัน แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ในที่สุดเจ้าบุญรอดก็สิ้นใจในอ้อมกอดของท่าน ความตายของมันได้ทำลายสติสัมปชัญญะสุดท้ายของพระภิกษุ ท่านไม่ยอมรับความจริง ท่านยังคงอุ้มร่างที่ไร้วิญญาณของมันไว้ เดินไปเดินมา พูดคุยกับมัน เหมือนกับว่ามันยังมีชีวิตอยู่ ท่านไม่ยอมทำพิธีฝังร่างของมัน จนกระทั่งซากนั้นเริ่มเน่าเหม็น ส่งกลิ่นไปทั่ว ท่านก็ยังคงอุ้มมันไว้ จนในที่สุด ท่านก็ล้มป่วย ตรอมใจ และมรณภาพตามสุนัขที่ท่านรักไป ในสภาพที่ยังคงกอดซากของมันไว้ แน่อก ส่วนแม่ชี เมื่อท่านเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระภิกษุ ประกอบกับเจ้าแมวนิลของท่านก็เริ่มแก่ชราลงเช่นกัน ท่านก็เกิดความกลัว กลัวที่จะต้องสูญเสีย กลัวที่จะต้องพบเจอกับความเจ็บปวดเช่นเดียวกัน ด้วยความกลัวและความหลง ท่านจึงได้ตัดสินใจ หันหน้าเข้าหาไสยศาสตร์มนต์ดำ ท่านได้ทำพิธีสะกดวิญญาณ เพื่อที่จะผูกมัดดวงวิญญาณของเจ้าแมวนิลให้อยู่กับท่านตลอดไป ไม่ต้องไปผุดไปเกิด แต่การกระทำนั้นคือการฝืนกฎแห่งธรรมชาติ มันคือการทำผิดศีลและผิดครูอย่างรุนแรง อาคมนั้นได้ย้อนกลับเข้าตัว ทำให้จิตของท่านวิปลาส ท่านกลายเป็นครึ่งคนครึ่งผี และเมื่อท่านสิ้นอายุขัยลง ดวงวิญญาณของท่านและดวงวิญญาณของพระภิกษุก็ไม่ได้ไปสู่สุคติ แต่กลับถูกจองจำไว้ให้เป็นผู้เฝ้าป่าแห่งนี้ พร้อมกับสัตว์เลี้ยงของตัวเองที่กลายเป็นวิญญาณบริวาร ทั้งสี่ดวงวิญญาณได้กลายเป็นเจ้าที่ เป็นผู้พิทักษ์ที่จะคอยทดสอบและลงโทษผู้ที่ย่างกรายเข้ามาในอาณาเขตของท่าน ด้วยกฎที่ผิดเพี้ยนตามจิตสุดท้ายที่ยังคงยึดติดอยู่
กลับมาที่เรื่องราวของคุณอาทิตย์และทีมสำรวจ แม้จะได้รับคำเตือนจากพรานป่าแล้ว แต่ด้วยหน้าที่และความรับผิดชอบ พวกเขาก็ยังคงตัดสินใจที่จะเดินทางต่อไป โดยให้คำมั่นสัญญาว่าจะปฏิบัติตามข้อห้ามทุกอย่าง และจะตั้งแคมป์อยู่แค่บริเวณขอบนอกของพื้นที่ต้องสงสัยเท่านั้น พวกเขาเดินทางมาถึงบริเวณซากวัดร้างในตอนบ่ายแก่ๆ บรรยากาศที่นั่นมันทั้งงดงามและน่าขนลุกในเวลาเดียวกัน มีซากเจดีย์เก่าแก่ที่พังทลาย ถูกปกคลุมด้วยมอสและเถาวัลย์ มีเศษอิฐและพระพุทธรูปที่แตกหักกระจายอยู่เต็มพื้นที่ มันคือภาพของอดีตที่เคยรุ่งเรือง ที่บัดนี้ถูกธรรมชาติทวงคืน
คุณอาทิตย์เล่าว่า เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แรงกล้า มันไม่ใช่พลังงานที่น่ากลัว แต่เป็นพลังงานที่สงบนิ่งและจับจ้อง เหมือนกับว่าทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขากำลังถูกสังเกตจากสายตาที่มองไม่เห็น พวกเขาทำการสำรวจและบันทึกข้อมูลจนกระทั่งใกล้ค่ำจึงได้มาตั้งแคมป์กันที่ลานกว้างแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากตัวซากเจดีย์ออกมาพอสมควร อาหารเย็นของพวกเขาในคืนนั้น เป็นเพียงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและอาหารแห้ง ตามคำเตือนของพรานป่าที่ห้ามนำเนื้อสัตว์เข้ามา ค่ำคืนในป่าลึกนั้น เงียบสงัด เงียบจนได้ยินเสียงใบไม้ไหว และเสียงหัวใจของตัวเอง ทุกคนต่างเหนื่อยล้าและเข้านอนกันตั้งแต่หัวค่ำจนกระทั่งช่วงดึกสงัด คุณอาทิตย์ก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะเสียงเห่าของสุนัข มันไม่ใช่เสียงเห่าธรรมดา แต่เป็นเสียงเห่าที่แหบโหยและฟังดูเจ็บปวด ดังมาจากทิศทางของซากเจดีย์ที่อยู่ลึกเข้าไปในป่า เขานอนนิ่ง พยายามเงี่ยหูฟัง ก่อนที่เสียงเห่าจะตามมาด้วยเสียงร้องของแมว เป็นเสียงร้องที่แหลมเล็กและโหยหวน เสียงของสัตว์ทั้งสองชนิด ดังประสานกัน ราวกับกำลังเรียก หรือกำลังสื่อสารอะไรบางอย่าง และในตอนนั้นเองที่ทีมงานอีกคนที่นอนอยู่ในเต็นท์ข้างๆ ซึ่งเป็นคนขี้เล่นและไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ ก็ได้ตะโกนหยอกล้อออกไปในความมืดว่า มากันแล้วเหรอจ๊ะ หมากับแมว มากินข้าวเร็ว สิ้นเสียงตะโกนนั้น เสียงเห่าและเสียงร้องของสัตว์ก็พลันเงียบกริบลงในทันที และความเงียบที่เข้ามาแทนที่นั้น มันน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม เพราะมันคือความเงียบก่อนที่พายุลูกใหญ่กำลังจะมาถึง หลังจากคืนนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเกิดขึ้น ทีมงานทุกคนปลอดภัยดี แต่เพื่อนคนที่ตะโกนทักออกไปก็มีอาการไม่ค่อยดีนัก เขาบ่นว่ารู้สึกเหมือนมีใครมาจ้องมองอยู่ตลอดเวลา และนอนไม่หลับทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้น ทีมงานได้กลับเข้าไปสำรวจในพื้นที่ซากวัดร้างอีกครั้ง แต่คราวนี้คุณอาทิตย์ได้พบกับหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่ทำให้ตำนานที่เขาเคยได้ยิน มีน้ำหนักขึ้นมาอย่างน่าขนลุก ในขณะที่กำลังขุดสำรวจอยู่ใกล้กับฐานของเจดีย์องค์ประธาน พวกเขาก็ได้ขุดพบกับเศียรพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ที่ทำจากหินทราย และมีสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงก็คือ ลักษณะของเศียรพระองค์นี้มันผิดเพี้ยนไปจากพุทธศิลป์ที่ควรจะเป็น พระพักตร์ของพระพุทธรูปไม่ได้แสดงออกถึงความเมตตาหรือความสงบนิ่ง แต่กลับดูบึ้งตึงและดุดัน พระเนตรที่ควรจะทอดมองต่ำกลับเบิกโพลงจ้องเขม็งมาข้างหน้า
และที่น่าประหลาดที่สุดคือ ที่บริเวณพระโอษฐ์หรือริมฝีปาก มีร่องรอยของการแกะสลักเป็นเขี้ยวเล็กๆสองข้าง เหมือนกับเขี้ยวของสุนัข ยังไม่ทันที่ทุกคนจะหายตกใจ ทีมงานอีกคนที่สำรวจอยู่อีกด้านหนึ่ง ก็ได้ขุดพบกับรูปปั้นดินเผาขนาดเล็ก เป็นรูปของแม่ชีที่กำลังนั่งพนมมือ แต่ในอ้อมแขนของแม่ชีนั้นไม่ได้มีบาตรหรือตาลปัตรแต่กลับเป็นแมวตัวหนึ่งที่นอนขดตัวอยู่ มันคือหลักฐานทางโบราณคดีที่เป็นรูปธรรม ที่สอดคล้องกับตำนานพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวอย่างน่าประหลาด มันคือสิ่งที่ยืนยันว่า ความเชื่อนี้อาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่นิทาน แต่มีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นณสถานที่แห่งนี้ เรื่องราวของลัทธิหรือความเชื่อที่ผิดเพี้ยนไปจากหลักคำสอน จนถูกจารึกไว้ผ่านงานศิลปะที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้
การค้นพบในครั้งนั้นได้เปลี่ยนมุมมองของคุณอาทิตย์ไปตลอดกาล เขาเริ่มเชื่อว่าตำนานและเรื่องเล่าพื้นบ้านไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องงมงาย แต่หลายครั้งมันคือบันทึกทางประวัติศาสตร์ในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่บันทึกเรื่องราว ความเชื่อและความกลัวของผู้คนในอดีตเอาไว้ พระอุ้มหมา ชีอุ้มแมว อาจจะไม่ได้เป็นผีที่คอยหลอกหลอนคนในความหมายที่เราเข้าใจ แต่ท่านอาจจะเป็นจิตวิญญาณผู้พิทักษ์ หรือผู้คุมกฎของผืนป่าแห่งนี้ ดวงวิญญาณที่ยังคงยึดมั่นในศีลที่ผิดเพี้ยนของตัวเอง การห้ามนำเนื้อสัตว์เข้ามา อาจจะเป็นเพราะจิตสุดท้ายของท่านยังคงยึดมั่นในความเป็นนักบวชที่ต้องละเว้นจากการเบียดเบียนสิ่งมีชีวิต การห้ามพูดจาหยอกล้อก็คือการแสดงความเคารพต่อสถานที่ปฏิบัติธรรม และการปรากฏตัวหรือการส่งเสียงของสัตว์บริวารก็อาจจะเป็นเพียงการตักเตือนผู้ที่กำลังจะล่วงละเมิดหรือทำผิดกฎของท่าน มันคืออีกด้านหนึ่งของความเชื่อที่สอนให้เราได้รู้ว่าการจะก้าวล่วงเข้าไปในพื้นที่ของใคร ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของคนหรือของวิญญาณ เราก็ควรจะเข้าไปด้วยความเคารพ และพยายามที่จะทำความเข้าใจในกฎของสถานที่นั้นๆ เพราะเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า ผู้คุมกฎของสถานที่แห่งนั้น จะมีเมตตาหรือจะดุร้ายมากเพียงใด และบทลงโทษสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนอาจจะน่ากลัวเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ